สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในช่อง Kc Beetle นะครับ เสียงผมอาจจะดูแบบเมาๆนิดนึงนะครับ พอดีเพิ่งตื่นเมื่อกี้ นั่นแหละครับ วันนี้เราก็จะมาเช็คน้ำหนักหนอนด้วง อ่ามูชิคิงกันนะครับ นี่ตัวนี้เลยครับมันเทออกมาดูนี่ เตรียมเปลี่ยนอาหารแล้วตัวนี้ มาดูกันว่าน้ำหนักตัวนี้เท่าไหร่นะครับ นี่ตัวนี้ก็ น้ำหนักสามสิบกรัมนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับเนี่ย ถือว่าใหญ่เลย ต่อไปนะครับเป็นหนอนด้วงสามเขาชิรอนนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากตัวเมียก่อนนะครับผม ขออนุญาตเอาช้อนเขี่ยๆนะครับ ขี้เกียจเทครับ เราไม่อยากเอาเอามือคุยๆด้วยเพราะด้วงสามเขานี่เป็นแบบ หนอนที่ดุมากเลยนะครับ คือ มันจะแว้งกัดนะครับ ก็ระวังด้วยนะครับผม เคลียร์กันหากัน ซอกหา อาจจะมีเสียงลมเข้าหน่อยนะครับผม ช่วงนี้แถวบ้านเนี่ย ลมพัดทั้งวันเลย หน้าหนาวแล้วช่วงนี้ อยู่ไหนวะ เอ๊ะ อยู่ตรงไหนวะเนี่ย หาไม่เจอเลยเว้ย เอ๊ะ ไปอยู่ตรงไหนกันนะเนี่ย เฮ้ยเราไปอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เงียบกิ๊บเลย ไปเจอแหละ เจอขยับขยับแล้ว มีกัดขึ้นมาเลยนี่ ดูครับดุมากเลยนะครับเนี่ย คือถ้าไม่ระวังนี่กัดได้แบบ มีเจ็บมีร้องเลยอ่ะ นะครับ ตัวนี้เป็นสามเขาชิรอนตัวเมียนะครับ มาดูกันว่าน้ำหนักเท่าไหร่ครับ ไอ้เครื่องชั่งไม่ขึ้น เดี๋ยวสักครู่ เอาเครื่องชั่งเป็นอะไรนี่ อยู่น้ำหนักสามสิบเจ็ดกรัมนะครับผม เดี๋ยวสักครู่ เอ๊ะเป็นอะไรนี่ สามสิบเจ็ดกรัมนะครับผมตัวนี้ ตัวก็เริ่มออกเหลืองๆแล้ว ต่อไปนะครับเป็น ตัวผู้นะครับ คือยังดุเลยอะดูดิ กัดได้นะครับตัวนี้ ระวังด้วยครับตัวนี้ หลบไปเลย อ่าต่อไปนะครับ ไปดูตัวผู้กันนะครับผม นี่เป็นรอยเลยเนี่ย สังเกตแมทอันนี้สีไม่เหมือนกันนะครับผม อันแมทสีดำๆอันนี้ผมหมักเองครับ หมักเองครั้งแรกเลยถือว่าโอเคอยู่นะนี่ อันตัวสีน้ำตาลตัวนี้เนี่ย อันนี้ผมซื้อนะครับ ตัวนี้เป็นแมทซื้อ อันนี้แมทหมักเองนะครับ มาครับผม ต่อไปตัวผู้เลย ไอ้ว่า เจอละ อ่า เจอละ อยู่นี่เอง อ่า นี่ ดูกัดช้อน กัดใหญ่เลยเนี่ย ไม่ดุมากเลยนั่นเนี่ย ว้าว นะครับ เดี๋ยวตัวนี้น้ำหนักเท่าไหร่ครับตัวผู้ น้ำหนัก ห้าสิบสาม กรัมนะครับ อ่า อายุประมาณหกเดือนนะครับ สองตัวนี้ จบ ต่อไปครับเป็นมูชิคิงอีกตัวนะครับผม มูแดงครับ ตัวนี้เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่ามาละเพิ่งไปคุยมาเลยเนี่ย ตัวนี้มูแดงอีกตัวนะครับผม มาดูกันว่าน้ำหนักจะเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณยี่สิบสี่กรัมนะครับ ถือว่าตัวเล็กกว่าเมื่อกี้ ตัวเมื่อกี้ถือว่าใหญ่มากเลยครับเนี่ยสามสิบกรัมเนี่ย ตัวนี้ ก็ขอจบแบบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ